เจริญสุขบรรดา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้มาเต็มยศหน่อย <laughs> ญาติโยมอาจจะแปลกใจ โอ้ มาเต็มยศเลย มีเรื่องด่วนเข้ามา ประชุมพระวิญญาธิการ วันนี้เขาเพิ่งแจ้งมาเวลา 7 นาฬิกา นี่เองนะ แจ้งมาทางไลน์ ว่าเวลา 7 นาฬิกานี่เอง ประชุมพระวิญญาธิการที่วัดพระบรมธาตุ ก็เลยรีบเลยนะ เมื่อเห็นสารแล้วก็รีบเลย รีบเลยไม่ใช่รีบ รีบเลย จัดแจง ปั่นผ้าตากฉันข้าว โอ้ ร้อนเลยเหงื่อซึมเลยเนี่ย <laughs> กว่าจะเรียบร้อยให้ทันเวลา ตอนนี้ก็ น่าจะ 8 โมงแล้วมั้ง ตามกำหนดเวลาเขา ลงชื่อ 7 โมงเช้าอ่ะ แต่ว่าคงไม่ทัน ได้ไปฟังก็ยังดีนะ ได้ไปฟัง นโยบายของ ทาง ส่วนกลางเขาบ้างก็ดี ว่าเขามี อะไรเสริมบ้าง อะไร เพิ่มขึ้นมาบ้าง เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง มงคล 38 ประการไปแล้ว ก็ทำให้เหล่าบรรดาเทวดาทั้งหลายนะพอ พระองค์ตรัสพระสูตรจบนะ ตรัสพระสูตรตรัสพระปริจบนะ โอ้โห เหล่าเทวดา สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตั้งเป็นโกฏขึ้นไปแล้วกัน อาตมาจำตัวเลขไม่ได้นะ <laughs> เป็นโกฏเลย ญาติโยมอย่าคิดว่าเทวดาเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์เป็นอรหันต์สำเร็จแล้วไม่ใช่นะ เทวดาก็ยังต้องการที่จะบรรลุธรรม อยากจะสำเร็จเป็น พระอรหันต์เหมือนกัน เหมือนกับเรานี่แหละ เรานี่อยากจะเป็นเทวดา อยากจะเป็นเทวดา แต่ความจริงเนี่ยเทวดาอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์เอากลับกันดูสิ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะมนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเอง มีโอกาสปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีได้ด้วยตัวเอง เทวดาไม่มีนะ นอกจากว่าเขาได้รับหน้าที่มอบหมายหน้าที่มาจาก องค์อินทร์หรือ อะไรก็แล้วแต่อาตมาก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะ พูดไปมันก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเราก็ไม่แจ่มแจ้ง เป็น จบพระสูตรเนี่ยมงคล38ประการอเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ไปยัน นะบทสุดท้ายในบทจะนึกก็นึกไม่ออกนะ <laughs> บทจะจำไม่ได้ก็จำไม่ได้เลยนะ เพราะสมองเบลอๆชอบคน <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราขึ้นเรื่องใหม่ เรื่อง รัตนสูตรมั้งน่าจะเป็นรัตนสูตร รัตนปริต เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าเรื่องราวของทั้งหมดเนี่ย ใน ชมพูทวีปหรือว่าในอินเดียเนี่ย จะไม่กล่าวละนะเพราะมันจะยืดเยอะเยินเยอะมากความไปเดี๋ยวโยมก็จะไม่เข้าใจอาตมาก็ไม่เข้าใจแค่ ลำดับ วงของ พระพุทธองค์นี่ก็แย่แล้วว่าพระพุทธองค์เป็นบิดาเป็น บิดาของพระพุทธองค์เป็นลูกของใครเนี่ยเป็นโอรสของใคร <laughs> แล้วใครคือบิดาของ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ มเหสีอีกเนี่ยนะ แล้วลูกอีก แล้วญาติอีกลูกของญาติอีกอ้าว อาตมานี่งงมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว <laughs> ลำดับพระวงศ์ของ พระพุทธองค์ของเราในองค์ปัจจุบันเนี่ยนะ ใหญ่จะต้องไปกล่าวถึงนู้นแล้ว <laughs> แค่นี้ก็งงแย่แล้วนะ ก็เอาเป็นว่ามาจับตอนเอาที่เมืองไวสาลีเลยก็แล้วกัน เมืองไวสาลีเนี่ย หรือเวสาลีเนี่ย ภาษาอังกฤษภาษามคธภาษา สันสกฤตเนี่ย อาจจะออกเสียงไม่เหมือนกัน แต่อาตมาก็อ่านตามภาษาไทยก็แล้วกันที่เขา เขียนไว้ในภาษาไทยว่าเมือง เวสาลี เวสาลี ซึ่ง ก็อยู่ในนั้นแหละนะเราไม่ต้องไปอยู่ใกล้ มคธะ อังสะวัชระมัตสิอะไรพวกนี้นะเราไม่ต้องไปกล่าวมันละ เกิด ทุพพิฆภัยขึ้น นะเกิดทุพพิฆภัยขึ้น3อย่าง ผู้คนล้มตาย ภัยจากอมนุษย์ แล้วก็ภัยจากโรค เกิดข้าวยากหมากแพงเกิดทุพพิฆภัยเลย โอ้โห ผู้คนนี่ล้มตายกันเกลื่อน ทั่วเมืองหมด เอาออก หามออกมาทิ้งนอกเมืองนี่เหม็นคละคลุ้ง กลิ่นศพอะเนาะไม่ต้องนึกอะไรหรอก เอาแค่ไปพบซากสุนัขตายตัวนึงนี่กลิ่นโอ้โหไปไม่รู้กี่กิโลนะ ยิ่งแดดร้อนๆความ อากาศมันเบาตัวมันก็ลอยไปไกล ถึงไหนถึงกันน่ะ เวลาลองคิดดู คนทั้งเมืองที่ล้มตายกันนะหามเอาออกไปโยนนอกเมืองบ้าง เกลื่อนกลาดอยู่ในเมืองบ้างก็มีเพราะว่าไม่มีใครหามออกไปญาติพี่น้องก็ไม่มีและตายหมดแล้วไม่มีใครหามไปก็เกลื่อนกลาดอยู่ในเมืองน่ะ คิดดูนะในสภาพ พวกเหล่าบรรดาอำมาตย์ทหารทั้งพราหมณ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในนั้นก็ปรึกษากัน อย่างนี้ต้องไปกราบทูลพระราชาแล้วว่าบ้านเมืองของเราเนี่ย เกิด สามภัยขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันไม่เคยมีมาปรากฏมาเลย7รัชสมัย7รัชกาลมาแล้วไม่เคยปรากฏเลย เจ้าเมืองกรุงไวสาลีก็ หรือฤชวีมันเอาเป็นเอาเมืองสาวัตถีก็เมืองสาลีแล้วกันนะ ก็บอกว่าประชุมมหาอมาตย์ในท้องพระโรงและพิจารณาดูเราสิ ว่าเรามีข้อบกพร่องหรือทำผิดจารีตประเพณีอะไรบ้าง ให้พวกท่านดู เราจะได้แก้ไขปรับปรุง ปรากฏว่าพิจารณาดูพระองค์แล้วก็ไม่มีอะไรที่บกพร่องหรือว่า อะไรเลยจริยธรรมของพระองค์ก็ไม่เสื่อมเสียอะไร ทำอย่างไรดีเอ้าเวลาหมดไปแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเถิดเจริญพร